รอแป๊บนึง
รออะไรเฮ้ยอะไรวะ มาดิมีปืนนะให้
ไอ้ยัด ในเรื่องมันไอ้ดาว
อ๋อในเรื่องมัน
Are you here?
อ๋อมันต้องการเล่นไหมมันบอกไง
Others came here once. They built these walls. They played alone.
มันเบื่อไงมันบอกนั่น
They bored me.
เห็นไหม
อืม
มันอยากจะเล่นไง
They're gone.
ได้สิ
And instead, we have you.
อืม
We are curious whether you swim with the current or fight against it as they did.
ยังไงกาย ต้
มาตรงนี้
องเล่นกับมันอ่ะ
ไม่ต้องสู้ที
อ๋อเราต้องสู้ เฮ้ยหอนี่ibu tu ibuแม่รากอนอ่ะซีรากอนอ่ะเนี่ย
ใช่ไง
มันเฝ้าเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยไม่มีคิว
ไอ้นี่ไอออนคิวผมมีกาย นี่ไงใส่เลย อะไรอ่ะ แล้วผมจะตายไหมนี่ตายกับการจมน้ำ
My young need to hatch, to play outside this place.
หนุ่มน้อยเอ้ย ได้เวลาออกจากที่นี่
We have been here so long.
แล้ว
The others built a passage to reach the world outside. I asked them for this freedom.
เดี๋ยวขึ้นไปหายใจก่อน
นั่นแหละ
They could not hear me. If you help us,
มึงไม่เป็นไรมึงไม่ต้องหายใจหรอก
I will give you freely what the others tried in vain to take.
แต่กูต้องหายใจ
แล้วไงต่อ อ๋อมันจะเป็นอิสระ แล้ว ยังไงต่อครับ
เดี๋ยวทำไงต่อ
อะไรนี่ กดอ่ะ C Emperor X นี่ไง C Emperor นี่ คลิกกดคลิกกดคลิก
แล้วก็ทำอะไรต่อวะลืมละ
อันเนี้ยเฮ้ยตามมันเปิดประตูไง เนี่ยประตูมิติ
ใช่ไง
เอาเป่า ว่ามันเป่าไอ้นะ
มีไอออนคิวป่ะ
มีไง พกมา2อันพอดี ได้เวลากลับบ้านแล้วมั้ง ไป
ก็ไงต่อ
Passage you opened, my young can leave this place.
เข้าไปดิ รีบ เนี่ยมันบอกแล้ว
But first they must feel the time is right
แต่
and break free of their shells.
เชียว
This is what the others could not force from me.
ไปหนึ่งนะแล้วจะ หายอ๋อตรงนี้
To you,
ไง
I give the secret
ตรงนี้นี่หว่า
willingly.
ขึ้นก่อนเลยแล้วกัน
ต้องทำไงต่อจำไม่ได้วะ
ใช่ ใช่จริงด้วยกลับมาตรงนี้กัน
มันต้องทำไงต่อวะ มันต้องฟักไข่อะไรไม่ผิด
อันนี้ดอกฟักไข่กับพอเลยนี่ เยอะเดี๋ยวที่เราดูเบะฮัลโหลเนี่ยนี่ Hexi ACB เฮ้ยแขนหัก <laughs> สแกนเลย Aqua Edge
ไม่ใช่จะจมน้ำตายเลยเฮียเนี่ย จะไม่ผิดมันต้องรอได้สักอย่างหนึ่ง
เอาเปปเปอร์ยังไม่เคยสแกนเลยเนี่ยช่างมัน ฟักไข่
ต้องรอฟักไข่อ่ะ
ฟักไข่อะไร
ฟักไข่นั่นแหละ ในสวัสดิ์น้ำยานี่เนาะ สีเข้าซิ
What?
ไปขึ้นดิ
ต้นทำจากไหนวะ เดี๋ยวมันต้องทำอะไรต่อวะ
โอเคขึ้นละ
ไปขึ้นบนแบบ
นี่ฮะดอนในส่วนผสมเนี่ยยาวีเนี่ย ก็โซ เจอสุขับนี่ดอดเฮาก่อนนี่ ฮะไอซ์ท็อกซิกเนี่ยนี่
ไหน เดี๋ยวหาข้อมูลแป๊บ
Gi situ dulu, gi pak dulu, gi pak mana
ตัวมิติเหรอ
Ha. Hoi.
เดี๋ยวเขาเป็น
Ye itu dulu. ปฐมิติก่อนเลย แขนหักเกิดออกมาก็แขนหัก
มันต้องทำน้ำยาเนี่ยสูตรนี้
น้ำยาโซ่นั้นกันเลยนี่กดก่อนเลยสแกนครับ
เดี๋ยวมาดูน้ำยาให้หน่อย
ada เต็ม ยังแดงอยู่
ต้องครับสูตรน้ำยา
ใช่
โกซิต
ไม่ยากอะ
บอ
พืชเคยเจอแล้ว
ซีคราวซิตพวกเมล็ด
ไปไก
ตัวอย่างเชื้อรา
ไปแผลนี่ผมออกมาที่นี่แล้ว เต็มหาเลยภารกิจตามหาสูตรยา แน่นอนไป หาสูตรยา อ่ะกลับบ้านก่อน กลับบ้านไปเอาซีมอสแล้วไปหาชิ้นส่วน
ออกโก
คราฟยา
สวีทอ่ะ
โกสวีส
โอ้โกสวีทอยู่
ไม่ใช่ปัญหาไงน่าจะหาแหละ เพราะเคยเจอแล้ว
โกสวีทอยู่ สัก1,000 เมตรอ่ะ600 เมตรโดยอัตราโดยป่าที่เป็นหมอกอ่ะ
600เมตร หมอกอะ หมอกไหนไม่รู้ช่างมัน
หมอกเขียวอ่ะ
ได้เลยกาย
ตัวอย่างเชื้อรา
ผมจะเอาซีมอสไปหา
แล้วก็
ขึ้นซีมอสเลยเอ้ยลืมดูว่าหิวน้ำ หิวน้ำ
Vital signs stabilizing.
แล้วก็อาหารด้วย เตรียมพร้อมก่อนไป
ไอซี
เอาเรือดำน้ำออกด้วยกัน
โกซีด
กดซีด น้ำอยู่บนยานหมดแล้วน้ำแต่นั่นแหละ เอากลับยานด้วย มันมีตัวเฝ้าอยู่
อืม
หาเชื้อราก่อนเลยเฮ้ยโอ้โห เอ๊ะว่าหาอันอื่นดีวะไอ้ช่างมันเจออันไหนเอาอันนั้นแหละ ยังไงน้องเจอแล้วอันแรก ใช่ไหมวะ ก็น่าจะใช่นั่นแหละต้องเดียวกัน เออใช่ Ghost Weed เออใช่ยังด้วยเอามาเลย อันหนึ่งใช่ไหมแค่อันเดียว หาอีก4อันในน้ำ อีก4อัน เอ๊ะตรงนี้ไม่หว่า
Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased. Passing 200 meters.
อะไรวะ
Oxygen efficiency greatly decreased.
สีไอ้เจอสีคราวเฉย มันดิไอ้น้องเจอสีคราว
โอเคก็เอาเลย
เอ้ยทิ้งอะไรวะ ไม่นะ
แล้วทางออกมันอยู่ไหนวะ ผมไม่มีทางออกเลยใช่ไหม
อะไรเงี้ย ทิ้งผิดเอานี่ไง ได้แล้ว2อัน เจอได้ยังไงวะนี่ ขับมั่วนี่ ถูกไหมดูดิ อ๋อถูกโอเค ไอ
อ๋อออกมาด้านนอก
สต็อก สต็อกเกอร์
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
เจออะไร
ไอสต็อก
เจอไอสต็อกนั่นด้วย สวย
เป็นไปได้คือแต่ละจุดอะว่าไปจะพาไปหาวัตถุดิบ
โอ้แล้วผมเสียเปล่าแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรเจอสีขาวก็ไม่เป็นไรลดแรงไปได้เยอะ
ลดแรงไม่ได้เยอะ โอเคกันเจอประตูมิติแล้ว กำลังกลับไป
ได้ละ
อะไรได้แล้ว
เอ่ม
ได้อะไรกัน
เป็นอะไรไอ ตัวอย่างเชื้อรา
โอเคอย่างเชื้อรากันนะตัวไหนวะ ตัวอย่างเชื้อราโอเค จัดไป
เรืออะไรอีกนี่
เลยตัวอย่าง blue brush blue bush
บลูบัสก็ได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้วบลูบัส
จริงเหรอ
จริง โกสวีเดมอลสิคาเดมอเอาก็ครบแล้วนี่
ครบ แม้แต่โกสวิสมิซอเกีย
โอเคได้ไปเอา เดี๋ยวเจ้ามาเป็นแฟน
โอ้ บินเลยบิน ไม่ขึ้นดิ โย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  ต้องทำแบบนี้เนี่ย
เข้าประตูมิติกันอยู่อันไหนยังไม่ได้เหมือนกัน
เอ้าอะไรวะ
ไม่ใช่นี่
โอ้โหต้องใส่แยกกันเนี่ยโอ้แม่งต้องใส่แต่ละคน
เดี๋ยววะ
นี่ ประตูมิติ สุดยอดเลย
ล่ะไม่ใช่ทางออกที่วาวบักปอบ
อะไรวะเนี่ย ไม่นี่มันซีดากอนนี่หว่า นี่ไงเซมพาร์เฟอร์ นี่อะไร
แล้วมาออกจากที่นี่ยังไงวะเนี่ย
นี่อะไรวะ
ก็จะออกไปหาวัตถุดิบ อ๋อนี่ไง แม่กูหาตั้งนาน
สแกนได้ สแกนเลยใน ไม่มีอะไร
อุ้ยต้นกัด
โดนเคียว มาดิ มาดิ
โอเคได้ละ
เราจะคาบของยังไงกาย
ครับยังไงอ่ะกับครับที่บ้าน
กับคาบที่บ้าน จุกุเอ้ย
ได้ละ
ครบยัง นี่กดวิสหนึ่ง
ครบละ
ให้กดวิสขาดอีกอันหนึ่ง ไม่ได้ละ
กดวิทย์เอามาแล้ว
โอเคสอง
อันหนึ่ง
ครบกดวิสครบ
ครบแล้วก็เดี๋ยวคุยเอามาอย่างละสอง
สี่สิครา อ๋อ เมื่อกี้ อยู่ไหนกัน
ไม่มีละ
เข้าประตูมิติเลยไป นี่ไงประตูมิติอยู่ใน ใช่ไหมว่าตรงนี้
อ๋อก็ยังเห็นอยู่นะ
ไม่แต่ของผมไม่ได้ไง ระเบิดแล้ว เห็นไหมวะ
เขายังเห็นอยู่นะ
เห็นอยู่นี่หว่า ใช่ไหมวะก็ยังเห็นอยู่ โอ้แต่ผมไม่เห็นตัวมัน แน่นอน ไปไกลครบหมดแล้ว
ไปขับเรือไหม
เรือระเบิด
จะไม่ระเบิดเห็นอยู่ดิ
โอ้ บัก คาด้านนอกกัน มันดูเป็นอะไรเนี่ยยูเป็นเอเลยอะไรเนี่ยเลย
นั่นนี่มาบนเรือนี่
เฮ้ยถ้าดอกป่าไม่มีเลย
ไม่นี่ยังเห็นอยู่ดิ
มันเห็นแต่ไม่มีเรือแล้ว
เอ้าไม่เห็นเรือแล้ว
ก็ได้อะดะไม่เห็นซีเพอร์ไหม
วัด
เอ๊ะเห็น
สีดาก้อนเหรอไม่เห็น
ซีดากอน
เอ้าอ๋อนี่ไงยาน
มานะ ไหนยานวะ มันเหรอเอาวาร์ป ว้าออกเกมเข้าใหม่แล้วนี่ ไม่ออกเว้ย งั้นเรามาคาบด้วยกัน ยังไงมันอยู่ตรงนี้
อะไรอ่ะ คืออะไร
ผมไม่เห็นกัน
จะเอาวัตถุดิบเป็นไงวะเนี่ย แต่ว่าเอาไปใส่ในหุ่นได้ไหม เอาวัตถุดิบไปใส่ในหุ่น
อือฮึไม่เลย เอาไปคาบแล้วมาแบ่ง
แล้วก็ระหว่างนั้นก็ขุดได้ไปข้าง
คุณอะไร
ๆด้านบนอ่ะ
คุณไปทำอะไรกัน
คือเฉย
เพื่ออะไร ใส่ของไม่ได้ โอ้ติดเลยเนี่ย หาไปไง อะไรนี่
เดี๋ยว
Secret Sport Sport คืออะไรวะ
ไอ้นั่นมันพังไม่ได้อีกนี่ ตัวต้องเก็บของก่อน เอ้า เดี๋ยวเอากุญแจไปเก็บไป เอาของไปกัน โอ้ยของเต็มอีก
กุญแจผมเกิดเองไง
โอเค
ไปคาบแล้วผมจะรอตรงนี้ไง รอตรงนี้รอของมา
โอ้ยหิวน้ำอีก
น่าเบื่อแน่นอนเลย
น่าจะไม่ผิด
น่าเบื่อเกินไปเล่นแต่สอง <laughs> แม่งเอ้ย
เอาของหรือเอาของเผาสุด
อู้ของอยู่ไหนกัน น้ำยาค่าน้ำยาเอาน้ำยาให้ผมด้วย
ไม่ให้
ไม่ เป็นไม่คำไม่ให้
เนี่ยเอาอะไรก็ได้เนี่ย ไม่ต้องใช้ในงานก้อนหนึ่งผมไม่รู้ไม่ใช่กับไอ้นุ่นมั้ง
ไหน น้ำยา ไม่ขับ ขับไปดิ เอา ไม่บอกว่าเขาบังคับนะ เขาบังคับไม่ให้วะ ไอ้น้องเลื่อนไม่มี ไหน
<laughs> เสียเพิ่มรออยู่นี่
อยากจะเห็นอะไรขนาดนั้นเลย
ตัวไม่อย่างใหญ่เลย
มันคือปลาหมึกไงน้องคือปลาหมึกผสมแมลง
เป็นตะกั่วแตน
ตะกั่วแตน เอ้ยผมจะตายนะเนี่ยมึงอย่ากัด เนี่ยกดละ
ไงเกิดแล้ว สีเพลน้อย
เจ้าปีศาจน้อย เอาออกซิเจนไปหนึ่ง เนี่ย เกิดเต็มเลย
สีเพลจูเนียร์
แล้วอะไรต่อสแกนอ่ะ
นั่นแหละ ไงต่อ
ไม่รู้สแกนแล้วกัน เนี่ยสแกน
แล้วก็ไงต่อเพื่อน
จูเวเนียแล้ว ฮะแล้วยังไงต่อ เขาเข้าใกล้เลย
นั่นแหละไงต่อ
พูดออกมาเลย
ไงต่อครับ
สแกน
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอหนึ่งเรื่องสีเพลเลยไหม
แล้ว
ไปบนนั้นแป๊บ
นี่
แต่ไม่
Sini ada oksigen ni.
ไม่เหรอ
Ada.
มันจะบั๊กเลยทีเดียว
ก็สินบักแบบนี้ งั้นเราตัวรู้เยอะตัวรู้กี่ปะไอ้นั่นเลย มีแค่ตัวรู้เลยไปนะเพราะปล่อยได้บ่นี่
ไม่ปล่อยมันจะมี ไอ้นั่นอีกนิดนึง
เอ้ยปนเนาะโอ้เยอะเลย